สวัสดีค่ะ มารีวิวร้านอาหาร ห้องอาหารยามเช้าของโรงแรมนะคะ นี่จะเป็นผลไม้ ตรงนี้จะเป็นข้าวผัดแฮม ตรงนี้จะเป็นอะไรกะหล่ำผัดไข่ มะเขือเทศ ย่างน่าลองเนาะนะคะ ก็จะเป็นถั่วแดงตุ๋นซอสมะเขือเทศ แล้วก็มันฝรั่งผัดมันฝรั่ง Chicken curry sausage ไส้กรอกไก่นี่ไส้กรอกหมูก็นี่เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นอะไร นี่พุดดิ้งขนมปังจ้า ไข่ก็ขนมปังชุบไข่ แพนเค้กนะคะ ไข่กวน Scrambled eggs แล้วก็สลัดสลัดค่ะ สลัด ใครชอบกินสลัด สลัด สลัด เดินหนึ่งรอบก่อนนะคะ เดินหนึ่งรอบ นี่คือสลัด ตรงนี้จะเป็นน้ำขิงจ้า ว้าว ดีเลย เรือไหลลง นี่จะเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ นี่ อยากผสมอะไรก็เชิญตามสบายนะคะ ที่นั่งก็ดีค่ะ มีหลายที่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นไข่ ก็นี่เป็นไข่กระทะ ไข่กระทะ นี่ไงไข่กระทะ อันนี้อะไรคะ เกาเหลา เกาเหลา เอาแบบนี้หนึ่งเลยนะ เป็นลูกชิ้นใช่ไหมคะเอาลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นอะไรคะเนี่ย หมู ได้ค่ะ นี่นะคะ ใส่ได้ นี่ ด้านนี้เว้ยเด้อที่นั่งกว้างมากค่ะ เพราะว่าโรงแรม 20 กว่าชั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ค่ะว่ามีอะไร ตรงนี้จะเป็นข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม ข้าวต้ม ตัวนี้ไข่ต้มแล้วก็ปลานะคะสำหรับข้าวต้มว่าจะเป็นข้าวต้มอะไร จะทานเป็นข้าวต้มหมู ข้าวต้มปลา แล้วก็มีเป็นโจ๊กนะคะ คอนจีคอนจีคอนจีโจ๊กคอนจีนี่ข้าวต้มก็คือตักเป็นข้าวต้ม แล้วเราก็อยากได้เป็นหมู แล้วก็ไปเติมว่าเป็นหมูหรือว่าไก่ เอ้ยปลา อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม น้ำร้อนนะคะ ใครชอบทานกาแฟ ก็ด้านนี้จะเป็นท่านที่ชอบนะคะ กาแฟ ทั้งหลายทั้งปวงก็เลือกเอานะคะ แต่ไกด์แพทเป็นคนไม่ทานกาแฟนะจ๊ะ นี่เลย นี่ อาหารมื้อเช้าที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ ผลไม้ไม่ใช่ค่ะ ขนมปังจ้า ขนมปัง นี่ ขนมปัง ก็จะมีโซนนี้สำหรับเด็กๆนะคะ ที่ชอบทานแบบนี้ ก็จะมีน้ำนมสดนะคะ Fresh milk Skim milk คือนมพร่องมันเนยนะคะ Orange juice น้ำส้มนะคะ Pineapple juice น้ำสับปะรดจ้า น้ำหมักผลไม้ Infused water แล้วก็น้ำเปล่าจ้า รีวิวนะคะว่าโอเค เดี๋ยวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมสำหรับการรีวิวโรงแรม เป็นอาหารมื้อเช้าจ้า ABF ค่ะ